การจะได้มานับว่าเป็นสิ่งที่ยากแล้ว แต่การรักษามันให้คงอยู่เป็นสิ่งที่ยากกว่า เรื่องราวของสุดยอดอาชญากรหมายเลขหนึ่งที่ต้องมาติดคุก และจับพลัดจับถูกกลายมาเป็นเพื่อนซี้กับผู้คุมเรือนจำประสาทแดก ซึ่งไอ้ผู้คุมบ้าๆบมๆคนนี้ มันก็ทำให้เขาต้องปวดหัวกับการใช้ชีวิตเป็นอย่างมาก แล้วเรื่องราวความกวนตีนของผู้คุมกับนักโทษสุดโหดจะเป็นเช่นไร เรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอ กั๋งสุดขีด ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดา
หากคุณเป็นคนที่ชอบเคี้ยว กินจุกกินจิกกินแบบตายอดตายอยากเราขอเสนอขนมขบเคี้ยวที่จะทำให้คุณเคี้ยวจนเมื่อยกราม เม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านน้องชารีฟมีทั้งแบบอบเกลือเคลือบน้ำตาลคั่วติดเปลือกแบบใบ อีกทั้งยังมีกะละแมหลากรสกล้วยไข่ฉาบหลากหลายสไตล์และขนมปั้นกลีบไส้ปลาแสนอร่อย กินกินไปเถอะครับ ความอ้วนค่อยลดพรุ่งนี้ มีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป
คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง แล้วข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดีย หรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนัง ไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง เรื่องราวความวายป่วง เริ่มขึ้นที่พวกเหล่าคนชั่วช้าสามารวมตัวกัน และดูเหมือนว่าตอนนี้กำลังเคร่งเครียดเรื่องหนอนบ่อนไส้กันอยู่ ซึ่งคนที่ถือปืนที่ชื่อมอเตสสุดยอดอาชญากรหมายเลขหนึ่งกำลังเอาปืนจ่อทุกคนเพื่อค้นหาสายของตำรวจ ซึ่งเขาก็รู้อยู่แล้วว่าใครเป็นสาย และแน่นอนมันก็ไม่ยอมรับ มอเตสก็เลยบอกว่าน้องชายของไอ้นี่ที่ชื่อเติร์กเป็นสายของตำรวจ ไม่เชื่อมึงลองไปค้นตัวน้องมึงเด็กไอ้เติร์กที่รู้แบบนั้นก็เลยเข้าไปค้นตัวน้องชายของมัน และก็จริงๆนะครับน้องชายของมันเป็นสายของตำรวจ มอเตสที่เห็นแบบนั้นก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงบรรจงจัดลูกกระสุนใส่กลางหน้าผากน้องไอ้เติร์กทันที แล้วพอสิ้นเสียงปืนพวกตำรวจก็แห่กันเข้ามามากมายจนมันทำให้ไอ้พวกนี้โดนจับกันจนหมดแม่งมาถึงก็โดนจับเลย เวลาต่อมาเต้ก็ได้เข้ามาอยู่ในเรือนจำผู้คุมคนนี้ที่ชื่อเล็กจิโอมันก็เข้ามาพูดกวนตีนมอเต้ไม่หยุดเนื่องจากมอเต้เป็นคนดังที่ใครๆก็หวาดกลัว แต่เพื่อนของไอ้เล็กก็แกล้งปิดประตูขังมันไว้กับมอเต้ไอ้เล็กมันก็เลยตกใจกลัวจนขี้แทบแตกเก่งนักโดนเพื่อนแกล้งร้องอย่างกับหมา แต่ถึงกระนั้นมอเต้ก็ไม่ทำอะไรมันเพราะขี้เกียจมีปัญหา 7 ปีผ่านไปไวเพราะโกหกเต้ก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แบบไร้ปัญหาใดๆ ซึ่งมันก็ทำให้เขากลายเป็นนักโทษชั้นดี และจะพ้นโทษในอีก 47 วัน แถมตอนนี้เต้กับเล็กก็สนิทกันมาก ต่างจากวันแรกที่ได้เจอกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งในวันนี้เต้ก็ได้ถามกับเล็กว่ามันได้ซื้อลอตเตอรี่ที่เขาฝากซื้อไว้หรือยัง เล็กก็บอกว่าเขาฝากเมียซื้อให้แล้วไม่มีปัญหา แต่ดูเหมือนว่าเล็กมันจะมีปัญหากับชีวิต เนื่องจากมันกับเมียกำลังอยู่ในช่วงระหองระแหง มันก็เลยมาขอคำปรึกษากับเต้ว่าจะทำยังไงให้มันกับเมียกลับมารักกันเหมือนเดิม เต้ก็เลยแนะนำวิธีง่ายๆ แบบที่ชาวบ้านชาวเมืองเขาทำกัน ก็คือการสแวกแก๊กจนเมียร้องขอชีวิตง่ายๆเอาให้แม่งร้องครวญครางนั่นแหละครับพอถึงเวลาที่ไอ้เล็กเลิกงาน มันก็พุ่งดิ่งมาหาเมียเพื่อจะได้จัดหนักกับเมียแบบตายอดตายอยากแต่พอมันเข้ามาในบ้าน มันก็พบว่าตอนนี้เมียของมันที่ชื่อพอลีนกำลังเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านซะอย่างนั้นอ้าวยังไม่ได้สแวกแก๊กเลย และที่เธอต้องไปนั่นก็เพราะว่าเธอเป็นพยาบาล และอาสาจะเข้าไปเป็นพยาบาลภาคสนามที่แอฟริกา เล็กที่รู้แบบนั้นก็พยายามห้ามเมียจนมันเผลอตบพอลีนไปทีหนึ่งต้องโดนสักทีแล้วมันก็ทำให้เมียของมันไปไวยิ่งกว่าเดิมเข้าไปอีกไอ้เล็กที่แบบนั้นก็ร้องครวญคราง แต่ก็ไม่เพียงแค่นั้น เนื่องจากมันเสียใจมากที่ไม่ได้สแวกแก๊กมันก็เลยแดกน้ำยาล้างจานจนต้องวุ่นวายไปทั้งโรงพยาบาลแบบนี้ยอมตายดีกว่าไม่ได้สแวกแก๊กซึ่งมันก็ไม่ตายเพราะโดนล้างท้องด้วยการสวนดากทั้งวันทั้งคืนจนดากมันพรุนไปหมดแล้วและในขณะที่มันกำลังนอนดูทีวีแบบเหมือนน้ำยาล้างจานอยู่บนเตียง ซึ่งตอนนี้กองสลากก็กำลังประกาศผลรางวัลลอตเตอรี่อยู่พอดี และเลขรางวัลใหญ่ที่ออกก็ดันเป็นเลขที่เตสฝากซื้อเป๊ะ ซึ่งมันก็เป็นเงิน 15 ล้านฟรังก์แปลงเป็นเงินไทยก็ราวๆ500 กว่าล้านบาทแม่งโคตรเยอะเต้ที่ดูทีวีอยู่พอดีก็รู้ว่ามันถูกรางวัลมันก็ดีใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ไอ้เล็กที่ตอนนี้ตูดระบมอยู่โรงพยาบาลมันก็นึกได้ว่าลอตเตอรี่อยู่ที่เมียซึ่งตอนนี้เมียของมันก็ไปแอฟริกาเรียบร้อยแล้วอ้าวชิบหายแล้ววันต่อมาเต้ก็ถามกับพวกผู้คุมว่าวันนี้เล็กไม่มาทำงานหรอพวกผู้คุมก็เลยบอกว่าวันนี้ไอ้เล็กไม่มาทำงานเพราะมันลาป่วยเต้ที่รู้แบบนั้นก็รู้สึกทะแม่งทะแม่งและคิดว่าไอ้เล็กน่าจะเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินใช้คนเดียวแน่ๆมันก็เลยตามเพื่อนของมันมาคุยด้วยเพื่อปรึกษาซึ่งเพื่อนของมันก็บอกนะครับว่าตอนนี้ไอ้เติร์กที่เต้ฆ่าน้องมันตอนแรกออกจากคุกก่อนไอ้เต้ได้7 วันแล้วแถมตอนนี้มันกำลังตั้งหน้าตั้งตารอเต้ออกจากคุกเพื่อจะได้ชำระแค้นที่ฆ่าน้องมันเมื่อ7 ปีที่แล้วแต่เต้ก็ไม่สนใจเพราะตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการที่สุดคือลอตเตอรี่ใจมันร้อนรุ่มอย่างกับไฟนั่นแหละครับมันก็ทำให้เต้ที่ตอนนี้เหลือโทษจำคุกอีกแค่40 วันต้องแหกคุกออกมาตามล่าหาลอตเตอรี่ทันทีและมันก็ทำให้ตำรวจที่เคยจับเต้ในตอนแรกต้องออกตามล่าหามันทันทีและดูเหมือนว่าจะตามหาไม่ยากเพราะมันตามเต้มาอย่างกับว่าติด GPS ไว้ยังไงก็ไม่รู้แม่งออกมาแป๊บเดียวตามหากูเจอแล้วซึ่งการไล่ล่ามันก็มุ่งไอ้ตัวไอ้ลุงตุงนางจนทำให้ชิงช้าสวรรค์บับควายหลุดออกมากลิ้งกันลุกกันลุกไล่งับผู้คนจนเละตุ้มเป๊ะแบบนี้แต่ถึงกระนั้นเต้ก็สามารถหนีการไล่ล่าของตำรวจจอมตือคนนี้ได้นะครับเวลาต่อมาเต้กับเพื่อนก็มาถึงบ้านของไอ้เล็กที่ตอนนี้ไอ้เล็กมันกำลังจะฆ่าตัวตายด้วยการระเบิดบ้านจากการปล่อยแก๊สพอดีเต้ที่เจอกับไอ้เล็กก็เอาปืนมาจี้มันและถามว่าลอตเตอรี่ของกูอยู่ไหนเล็กก็เลยเล่าทุกอย่างให้กับเต้ฟังซึ่งเต้ก็ไม่อยากจะเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อเพราะดูจากสภาพของไอ้เล็กแล้วมันน่าจะพูดความจริงแต่เต้ก็ได้ถามกับไอ้เล็กว่าทำไมบ้านนี้มันมีแต่กลิ่นแก๊สนั่นแหละครับมันก็ทำให้เขาทั้ง3คนต้องรีบวิ่งหนีออกมาแบบขี้แทบเล็ดแต่ก่อนที่บ้านจะระเบิดเสียงข้อความโทรศัพท์จากเมียของเล็กก็ดังขึ้นซึ่งเธอก็บอกว่าลอตเตอรี่อยู่ในกระเป๋าคาดเอวของเล็กและพอสิ้นเสียงข้อความบ้านก็ระเบิดระเบิดทันทีและอีกสักพักเต้กับเล็กก็ปลอมตัวอย่างเนียนเพื่อเดินทางไปแอฟริกาตามหาลอตเตอรี่โดยที่เล็กก็ไม่รู้เลยว่าลอตเตอรี่อยู่ที่เอวของมันนั่นแหละมีแต่คนฉลาดฉลาดในขณะเดียวกันที่เติร์กจอมเคียดแค้นมันก็บุกเข้ามาที่บ้านเพื่อนของเต้จะเริ่มงงตรงเต้กับเติร์กนี่แหละซึ่งมันก็พยายามทรมานเพื่อนของเต้ทุกอย่างไอ้นี่ก็เลยเล่าว่าเต้มันถูกหวยก็เลยแหกคุกไปตามหาหวยแต่เติร์กมันก็ไม่เชื่อมันก็เลยฆ่าไอ้นี่ทิ้งไปเพราะรำคาญซะอย่างนั้นใครมันจะไปเชื่อแต่จู่ๆก็มีแฟกซ์ส่งมาไอ้เติร์กที่เห็นแฟกซ์แผ่นนี้ก็รู้ว่าเต้กำลังเดินทางไปแอฟริกามันก็เลยโทรไปหาชาวแก๊งของมันที่นั่นและบอกให้หนุ่มฮิปปี้สองคนนี้จับตัวเต้เอาไว้เพื่อรอให้มันไปฆ่าเองกับมือโอเคได้เลยตามมาที่เต้และเล็กที่ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแอฟริกาเป็นที่เรียบร้อยหมอเต้ก็เลยพาเล็กเข้ามาในห้องน้ำเพื่ออาบน้ำอาบท่าให้กลายเป็นคนปกติเหมือนเดิมกูทุเรศตัวเองแต่จู่ๆตำรวจที่เคยจับเต้ก็โผล่มาจากห้องส้วมเล็กที่ไม่รู้เรื่องอะไรมันก็ยืนเยี่ยวแบบไม่สนโลกตำรวจที่เพิ่งจะขี้เสร็จดันมายืนเยี่ยวข้างๆมันอีกแม่งขี้แล้วลืมเยี่ยวหรอวะซึ่งตำรวจก็สังเกตเห็นหำขาวๆของไอ้เล็กทั้งๆที่ตัวของมันดำนะครับทำไมหำมึงขาววะแต่ตำรวจคนนี้ก็ไม่ได้เอะใจอะไรและออกไปจากห้องน้ำซะอย่างนั้น และอีกสักพักเขาทั้งคู่ก็ออกมาจากสนามบินเต้ก็เลยบอกให้เล็กยืนรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะไปหาแท็กซี่มาสักคันแต่เล็กมันก็อยู่ไม่สุขและมายืนคุยกับสองหนุ่มฮิปปี้ที่เติร์กมันจ้างมาให้จับตัวเต้ไปนั่นแหละนั่นแหละครับเล็กก็พาเต้มาขึ้นรถของสองคนนี้แบบไม่ต้องตามหาตัวเต้ให้เมื่อยพาไปตายชัดๆและในระหว่างทางสองหนุ่มฮิปปี้มันก็แวะเยี่ยวข้างทางเต้ที่เห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้ารีบขับรถของมันทั้งคู่หนีออกไปทันทีแต่มันก็ดันเข้าแผนของสองคนนี้เพราะมันได้ติดระเบิดไว้ที่รถเรียบร้อยแล้วและก็ไม่รอช้ามันก็กดปุ่มระเบิดเพื่อให้รถระเบิดแต่มันก็ไม่ระเบิดเพราะไอ้นี่ก็ไม่ได้หยิบรีโมทระเบิดมามันดันหยิบเกมบอยคัลเลอร์มาซะอย่างนั้นดีจะได้มีอะไรเล่นเวลาเหงาและอีกสักพักเขาทั้งสองคนก็มาถึงโรงพยาบาลสนามที่เล็กคิดว่าเมียของมันน่าจะทำงานอยู่ที่นี่ซึ่งมันทั้งคู่ก็มาเจอหมอคนนี้ไอ้เล็กมันก็เลยถามหาเมียของมันแต่หมอมันก็กวนตีนและพูดล้อว่าเมียของไอ้เล็กจมูกยาวซะอย่างนั้นมันก็เลยโดนเตสอัดจนบอกว่าเมียของเล็กน่ะอาสาไปทำงานเป็นหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ที่เมืองบาเกลแม่งหาตัวยากเข้าไปอีกแต่ก็เลยจำเป็นที่ต้องหารถด้วยการเข้าไปกระทืบนักแข่งรถวิบากและปลอมตัวเอารถของมันไปตามหาเมียของเล็กซะเลยทำทุกอย่างเพื่อลอตเตอรี่แต่ก็ไม่ราบรื่นอย่างที่คิดเพราะว่าการแข่งขับรถลุยทะเลทรายมันก็เริ่มขึ้นพอดีซึ่งมันก็ทำให้เต๊ต้องขับรถมาที่จุดสตาร์ทเหมือนกับนักแข่งทุกคนไอ้เล็กที่เห็นแบบนั้นก็ดีใจใหญ่เพราะเกิดมามันไม่เคยทำอะไรแบบนี้สักทีวันๆอยู่แต่ในคุกแล้วพอถึงเวลาออกตัวไอ้เล็กมันก็จ้อไม่หยุดแล้วบอกว่าไอ้เต๊ขับรถช้าและกากมากไอ้เต๊ที่ตอนนี้รำคาญก็เลยหงุดหงิดมันก็เลยจอดรถและจับไอ้เล็กมากระทืบพร้อมกับบอกว่ามึงเงียบๆได้ไหมกูรำคาญในขณะเดียวกันที่ไอ้เติร์กกับลูกน้องตัวบกควายที่ชื่อแกรี่มันก็มาถึงแอฟริกาเช่นกันซึ่งพี่ชายของไอ้สองหนุ่มฮิปปี้ก็มารับมันที่สนามบินมันก็บอกว่าตอนนี้น้องชายของมันน่ะได้จับตัวเต้ไปที่จุดนัดพบเรียบร้อยแล้วแล้วพอมาถึงจุดนัดพบน้องมันก็โทรมาบอกพี่ชายว่าไอ้เต้มันหนีไปแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่ามันหนีไปไหนแล้วด้วยอ้าวชิบหายแล้วพี่ชายมันก็เลยบอกกับเติร์กว่าตอนนี้เต้บินไปแล้วเติร์กที่อารมณ์หงุดหงิดอยู่พอดีก็ยิงพี่ชายฮิปปี้ตายห่าไปเฉยเลยซึ่งสองพี่น้องฮิปปี้ก็โทรมาและขอสายพี่ชายของมันเติร์กก็เลยบอกว่าพี่ของมึงตายห่าไปแล้วเพราะมึงทำงานพลาดอ้าวอะไรวะจากนั้นไอ้เติร์กมันก็ขับรถเพื่อไปตามชำระแค้นไอ้เต้ต่อแต่มันขับไปได้ไม่ไกลนะเพราะจู่ๆรถของมันก็พังซะอย่างนั้นแกรี่เห็นมันก็ปิ๊งไอเดียโดยที่มันใช้ยางในรถฉีกเป็นเส้นต่อกันให้เป็นเชือกแล้วก็มัดไว้กับต้นไม้เพื่อทำเป็นกับดักเผื่อจะมีใครผ่านมาแถวนี้อยู่กลางทะเลทรายรอคนผ่านมาแต่มันก็ดันมีคนผ่านมาจริงๆแถมกับดักของมันก็ใช้ได้ผลแบบไม่น่าเชื่อตามมาที่เต๊กับเล็กที่ตอนนี้เต๊ไม่สามารถขับรถไปต่อได้เนื่องจากมันเมื่อยสุดๆมันก็เลยบอกให้เล็กขับไปต่อส่วนมันจะขอพักบ้างเล็กที่รู้แบบนั้นก็ดีใจมากที่จะได้ขับรถแข่งกับเขาบ้างซึ่งมันก็ตะบี้ตะบันขับแบบไม่สนหอยสนเห็บจนทำให้รถของมันต้องมาติดหล่มแบบนี้ใช้ให้กูขับเองนะซึ่งมันก็ทำให้เขาทั้งคู่ไม่สามารถเดินทางไปต่อได้ก็เลยต้องนอนหลับมันกลางทะเลทรายนั่นแหละและในคืนนั้นเล็กก็ได้เอารูปถ่ายออกมาจากกระเป๋าคาดเอวที่มีลอตเตอรี่อยู่ในนี้แล้วก็บอกว่าความฝันของเขาคือการซื้อรถบ้านสักคันเพื่อจะได้พาเมียของเขาไปเที่ยวที่ไหนก็ได้แต่เขาไม่สามารถทำได้สักทีเพราะรถมันมีราคาแพงเกินไป แค่หาเงินกินไปวันๆยังไม่พอจะแดกแต่ที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกว่าถ้าเขาได้ลอตเตอรี่มาเขาจะซื้อรถให้กับเล็กและแต่งรถให้แบบเสร็จสรรพแต่มึงต้องเอาลอตเตอรี่มาให้กูก่อนนะเช้าวันต่อมาเขาทั้งคู่โดนจับโดยพวกโจรซึ่งไอ้พวกนี้ก็ปล้นทุกสิ่งทุกอย่างที่มีค่าไปจนหมดแล้วก็รวมทั้งกระเป๋าคาดเอวของไอ้เล็กที่มีลอตเตอรี่ด้วยเจริญและแต่ไอ้โจรพวกนี้ก็ยังใจดีทิ้งอูฐขี้เกียจตัวนี้ไว้หนึ่งตัวโดยที่เขาทั้งคู่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้อูฐตัวนี้ลุกขึ้นเดินได้นะครับซึ่งมันก็ทำให้เขาทั้งคู่ต้องทิ้งอูฐและเดินตีนเปล่าไปแบบไร้จุดหมายแบบนี้แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีเพราะพวกเขาก็เดินมาเจอกับอูฐแท็กซี่ที่ขับอูฐผ่านมาที่นี่พอดีแม่งมีอูฐแท็กซี่ด้วยในขณะเดียวกันที่ไอเตอร์กับลูกน้องตัวบอกควายมันทั้งคู่ก็ขับรถมาทั้งวันทั้งคืนแบบไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนต่อแถมตอนนี้มันทั้งคู่ก็ดันมาซวยเจอโจรกลุ่มเดียวกับที่ปล้นเต๊กับเล็กมาเมื่อกี้นี้แต่มันก็ไม่ได้ปล้นอย่างเดียวเพราะโจรมันก็มัดไอ้สองคนนี้อย่างกับหมูกับหมาเนื่องจากหน้าตากวนตีนซะอย่างนั้นแม่งเล่นสมดสภาพเลยตามมาที่เต๊กับเล็กที่ตอนนี้มันทั้งคู่ก็ได้มาขี่อูฐส่วนเจ้าของอูฐต้องมาเดินจูงอูฐเพราะโดนเต๊กระทืบและตอนนี้เล็กมันก็เหมือนจะคิดได้มันก็เลยเอามือถือของเจ้าของอูฐมาโทรหาเพื่อนเมียเพื่อถามหาเบอร์เมียของมันอ้าวมึงทำไมไม่โทรตั้งแต่แรกแล้วมันก็ประจวบเหมาะกับที่พอลินเมียของไอ้เล็กก็บังเอิญขับรถผ่านมาเจอไอ้เติร์กกับลูกน้องที่โดนมัดแบบหมดสภาพอยู่พอลินก็เลยเข้ามาช่วยมันแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวและในขณะที่พอลินกำลังปฐมพยาบาลไอ้เติร์กเล็กผัวของเธอก็โทรมาหาพอดิบพอดีและก็แน่นอนมันก็โทรมาถามหาลอตเตอรี่เธอก็เลยบอกว่ามันอยู่ในกระเป๋าคาดเอวของมึงไงอ้าวโดนโจรโดไปแล้วไอ้เติร์กที่ฟังอยู่ก็พอจะเดาออกว่าพอลินคือเมียของไอ้เล็กที่ไอ้เต๊ตามหามันก็เลยแย่งมือถือเพื่อมาคุยกับไอ้เต๊ซึ่งมันก็นัดให้ไอ้เต๊มาเจอกับมันที่สุเหร่าในเมืองไม่อย่างนั้นเมียของไอ้เล็กตายแน่เวลาต่อมาเต๊กับเล็กก็เข้ามาในเมืองที่ตอนนี้เจ้าของอูฐก็ได้พามันทั้งสองคนมาที่ร้านรับซื้อของโจรและก็จริงๆนะครับไอ้คนที่เอากระเป๋าคาดเอวของเล็กไปมันก็มายืนขายของที่ร้านนี้พอดีอะไรจะเจอง่ายปานนั้นแต่มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นเนื่องจากไอ้นี่มันก็ตกใจแล้ววิ่งหนีเขาทั้งคู่ทันทีแต่มันก็หนีไปได้แค่แป๊บเดียวมันก็โดนนิโคล่าอาเนลกาสุดยอดกองหน้าในตำนานของอาร์เซนอลเตะบอลไซด์โค้งแบบเวอร์วังอลังการอาจกระแทกหน้ามันจนสลบไปหนังแม่งโคตรมั่วอยู่ดีๆก็มีอาเนลกามาเตะบอลอัดหน้าซึ่งมันก็ทำให้เตฟได้วิ่งเข้าไปเอากระเป๋าคาดเอวและเจอกับลอตเตอรี่ที่เขาตามหาสักทีหาแทบตายที่ไหนได้อยู่ในนี้เองแต่พอเต้กลับมาหาเล็กที่ร้านพ่อค้าที่รู้ว่าไอ้เต้มีลอตเตอรี่เพราะไอ้เล็กมันดันบอกมันก็เอาปืนมาจี้เพื่อจะเอาลอตเตอรี่ซะอย่างนั้นแต่พ่อค้าคนนี้มันก็กากเกินไปเต้ก็เลยโยนมันออกไปนอกร้านแบบนี้แม่งโยนแบบไม่มีค่าเลยแล้วพอจบเรื่องจบราวเต้ก็บอกกับเล็กว่ามันจะไม่ไปช่วยเมียของไอ้เล็กเพราะสิ่งที่มันต้องการคือลอตเตอรี่ส่วนเรื่องเมียของมันมันก็ต้องจัดการเอาเองเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นจากมึงคนเดียวเล็กที่ทำอะไรไม่ได้ก็เลยมายืนคุยกับต้นไม้แบบคนบ้าแต่ในขณะที่เล็กกำลังจะบ้าไปมากกว่านี้จู่ๆเต้ก็กลับมาเพราะอดเป็นห่วงไม่ได้จากนั้นสองหนุ่มเพื่อนซีก็ตรงมาที่โรงแรมเพื่อจะหาที่นอนดีๆสักคืนแต่เล็กมันก็เรื่องมากถามนู่นถามนี่กับ reception ไม่หยุดแต่มันก็เลยทนไม่ไหวขึ้นไปห้องนอนก่อนแม่งเลยซึ่งมันก็ประจวบเหมาะกับที่ไอ้เติร์กมันก็มาหาห้องเช่าโรงแรมนี้เช่นกันแต่เล็กมันก็พูดไม่หยุดจนไอ้เติร์กทนไม่ไหวและเข้ามาแซงคิวมันโดยที่มันทั้งคู่ก็ไม่เคยเจอกันและก็ไม่รู้ว่าความจริงแล้วไอ้เติร์กกำลังไล่ล่ามันอยู่นั่นแหละครับไอ้เล็กมันก็เลยด่าไอ้เติร์กเป็นชุดว่าเป็นคนไม่มีมารยาทแม่งด่าเอาด่าเอาแถมห้องที่ไอ้เติร์กได้เข้าไปพักมันก็อยู่ห้องติดกันนั่นแหละและอีกสักพักไอ้เติร์กที่ตอนนี้ความหื่นเข้าครอบงำก็อยากจะสแวักแก๊กของแปลกอย่างเมียของไอ้เล็กมันก็เลยไล่ไอ้แกรี่ออกไปนอกห้องเพื่อจะสแวักแก๊กของแปลกให้สาแก่ใจ แต่มันก็ไม่ได้สเวกแก๊กเธอทันทีเพราะมันก็ชวนพอลีนเต้นแมมโบเพื่อกระตุ้นอารมณ์ซะอย่างนั้นต้อง warm ก่อนซึ่งพอลีนก็เต้นได้ดีจนน่าเหลือเชื่อจนมันทำให้เติร์กตีกับดักพอลีนและโดนพอลีนใช้ท่าเต้นแมมโบกระทืบมันจนหมดสภาพแบบนี้แม่งเป็นถึงเจ้าพ่อโดนผู้หญิงกระทืบโคตรทุเรศในขณะเดียวกันที่ไอเล็กมันก็ดันมาตีซี้กับแกรี่แบบที่มันก็ไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับแม่งเจอใครก็คุยกับเขาไปหมดโคตรขี้เหงาแล้วพอมันทั้งคู่กลับขึ้นมาด้านบนไอเล็กมันก็เข้ามาในห้องนอนของแกรี่แล้วมันก็ทำให้ไอเล็กต้องมาเจอไอเติร์กที่มันด่าว่าเป็นคนไม่มีมารยาทเมื่อกี้นี้และก็อย่างที่เห็นไอเติร์กมันก็กระทืบไอเล็กทันทีเพราะโกรธแค้นจัดและในขณะที่ไอเติร์กกำลังกระทืบไอเล็กอยู่นั้นจู่ๆก็มีคนมาเคาะประตูห้องมันแล้วพอเปิดประตูออกมามันก็คือสองหนุ่มฮิปปี้ที่ตรงมาเพื่อล้างแค้นให้พี่ชายมึงฆ่าพี่โกไอเติร์กที่เห็นแบบนั้นก็ยิงต่อสู้กับสองหนุ่มฮิปปี้จนทำให้มันทั้งคู่ตายห่าไปได้อย่างง่ายดายแต่ที่อยู่ห้องข้างก็ได้ยินเสียงปืนมันก็เลยวิ่งออกมาดูจนเห็นว่าแท้ที่จริงแล้วไอ้เติร์กมาอยู่ห้องข้างเขานี่เองแม่งนึกว่าอยู่ไกลแต่มันทั้งคู่ก็ไม่จบเรื่องนี้ด้วยการยิงมันทั้งคู่ก็เลยวางปืนและเข้ามาตัวตัวกันแบบไม่มีอาวุธแบบนี้ตายแบบมีเกียรติและในขณะที่มันทั้งคู่กำลังนัวเนียกันจู่ๆไอ้เจ้าของร้านรับของโจรที่เต้กระทืบมันในวันก่อนก็โผล่มาแม่งโคตรวุ่นวายแต่มันก็ไม่ได้ทำอะไรและโดนไอ้แกรี่ใช้มือทุบจนหัวยุบตายห่าไปหน้าตาเฉยแม่งตายโคตรทุเรศไอ้เติร์กที่แบบนั้นก็อาศัยจังหวะจนมันได้ปืนมาจี้ไอ้เล็กเอาไว้ซึ่งตอนนี้มันก็ไม่ได้คิดจะฆ่าเต้อย่างเดียวเพราะมันอยากจะได้ลอตเตอรี่เป็นของแถมด้วยเต้ที่ไม่มีทางเลือกก็เลยยื่นลอตเตอรี่ให้กับไอ้เติร์กแต่ในขณะที่ไอ้เติร์กกำลังจะได้ลอตเตอรี่ไปจู่ๆพอลีนเมียของไอ้เล็กก็โผล่มาพร้อมกับปืนคู่และก็ไม่รอช้าพอลีนก็ยิงปืนใส่แกรี่แต่ลูกกระสุนมันก็ดันมาโดนฟันเหล็กของมันทำให้ลูกกระสุนชิ่งกระเด็นกระดอนไปมาและพุ่งมาใส่เติร์กจนมันตายห่าไปแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวซะอย่างนั้นแม่งตายแบบไม่คาดคิดแล้วพอพวกมันตายห่ากันหมดแล้วตำรวจก็เปิดหวออยู่หน้าโรงแรมตาม step แต่ที่รู้แบบนั้นก็เลยตัดสินใจฝากลอตเตอรี่ไว้กับเล็กจากนั้นเขาก็รีบออกมาจากโรงแรมและขโมยรถ6ล้อขับแหวกฝูงตำรวจออกมาแต่ก็ไปได้ไม่ไกลนะเขาก็โดนจับจากตำรวจที่หน้าตาเหมือนกับเปเดทั้ง3คนแม่งมีตำรวจแฝด3ด้วย6เดือนต่อมาแต่ก็ถูกขังอยู่ในคุกเสงเคร่งกว่าเดิมแต่ในขณะที่เขาต้องใช้ชีวิตแบบหมดอาลัยตายอยากอยู่นั้นจู่ๆก็มีกลุ่มคนบุกเข้ามาในเรือนจำซึ่งคนพวกนี้ก็เก่งอย่างกับนินจาและจัดการฆ่าผู้คุมจนหมดไม่เหลือจากนั้นพวกมันก็ช่วยตัวเต็ดออกมาจากการถูกขังและผู้นำของไอ้พวกนี้ก็คือเล็กเพื่อนซีของเขานั่นแหละครับโอ้สุดยอดเลยเพื่อนจากนั้นเล็กก็เอาเงินทั้งหมดที่เขาไปขึ้นรางวัลมาให้กับเต้แต่ก็ยังไม่ทันจะได้คุยอะไรกันมากจู่ๆนักรบรับจ้างพวกนี้ก็มาทวงค่าจ้างเต้ก็เลยบอกว่าจ่ายไปเลยจะได้จบๆเล็กก็เลยบอกว่าแท้ที่จริงแล้วนักรบพวกนี้ไม่ได้มีแค่ที่เต้เห็นเพราะมันมีกันเป็นกองทัพเนื่องจากเลือกจ้างแบบจำกัดจำนวนไม่ได้จะจ้างทีต้องจ้างแบบเหมายกค่ายรับงานเป็นทีมนั่นแหละครับเงินทั้งหมดที่เต้ได้มาก็ต้องเอามาจ่ายนักรบรับจ้างพวกนี้จนแทบไม่เหลือสักบาทแม่งไม่เหลือหาอะไรเลยแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้แล้วพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ